ผมชื่อณัฐพศรนิยมทรัพย์ครับเป็นหลานชายของคุณตาสมศักดิ์ตะกรุดแก้วนะครับ ซึ่ง ขณะที่ท่านอยู่บนเรือหลวงธนบุรีเนี่ยคุณตาจะอยู่พักกรินประจำห้องเครื่องจักรครับ สาเหตุเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นเรื่องก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเนื่องจากว่า ทางฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคนั้นก็คือครองดินแดนแถบนี้ กับประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่รังแกเด็ก ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆก็เหมือนเด็กๆเนี่ยครับ เขานึกว่าเราจะกลัว แต่เราไม่ได้ไม่ได้กลัวเขา เขามาทั้งกำลังรบของเขาเขาก็ใหญ่กว่าแค่ลำมอสปิเก้ลำเดียวก็ใหญ่กว่าเรือธนบุรีละสามเท่าแต่เขามากันเจ็ดลำ เรามีกันแค่สามลำที่อยู่ในสนามรบตอนนั้นไม่ได้มีใครกลัวครับ ทุกลำก็ สู้สุดใจขาดดิ้นผู้การพองก็สั่งประจำสถานีรบอีกครั้งแล้วก็สั่งเรือเครื่องจักรใหญ่ติดเครื่องนะครับ เตรียมตัวออกรบนะ แต่เรือของฝรั่งเศสเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยครับห้าลำเนี่ย ก็ปะทะกับเรือหลวงชลบุรีกับเรือหลวงสงขลาก่อนที่เกาะง่ามนะครับ จังหวะที่เรือหลวงชลบุรีเนี่ยเขามองเห็นเรือฝรั่งเศสก่อนนะฝรั่งเศสยังไม่เห็นหรอกเพราะตอนนั้นมันค่อนข้างมืด หมอกก็ลงเหมือนกัน ก็มีการยิงสวนควันปืนกันไปนะครับแล้วก็ด้วยด้วยด้วยที่เรือไอน้ำของเราเนี่ยเรือหลวงชลบุรีกับเรือ สงขลานี่เป็นเรือไอน้ำดังนั้นแล้วเนี่ยการติดเครื่องการเดินออกเรือที่มันก็เลยช้าก็เลยเป็นเป้าให้เรือของฝรั่งเศสเขาโจมตีนะครับ ทหารเรือก็ลอยคอยน้ำเขาก็ แล่นเรือเข้ามาแล้วก็ยิงครับ ยิงลงไปในน้ำเนี่ย ทหารลอยคอเต็มไปหมดเนี่ย หลังจากเรือชลบุรีกับเรือสงขลาเนี่ยจมไปแล้วเรือหลวงธนบุรีก็ แล่นมาแล้วก็พบกับเรือเรือธงของเขาลามอตวิเก้นะครับหมู่เรือของฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ทางเกาะไม้ซีเกาะง่ามไหมครับมองเห็นลอดช่องเขาไปนิดเดียวผู้การสั่งตั้งศูนย์ปืนรอไว้แล้ว กุญแจดอกนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือ นาวาเอกหลวงพ่อวิรพันธ์เนี่ย จังหวะแรกที่ท่านเห็นเรือฝรั่งเศสเนี่ยท่านบอกว่าลามอตปิเก้อยู่นั่นเอามันเลย นะครับประจำสถานีรบเตรียมรบกลับขวาสู้กับมันไม่ต้องหนี นะเพราะว่าท่านตั้งศูนย์ปืนร้อน จังหวะที่ท่านบอกสู้กับมันไม่ต้องหนีเนี่ย ทหารทุกคนแม้แต่กระทั่งคุณตาเองเนี่ย ก็ไม่ได้กลัวครับ ฮึกเหิมมากที่สุดในชีวิตก็ซัดไปเหมือนกันซันโบไปสี่กระบอกหัวท้ายพึ่ม ฝรั่งเศสแล้วก็ยิงสวนกลับมาเหมือนกันครับ ตับที่สี่เนี่ยครับก็เริ่มเริ่มที่จะได้ผลแหละที่เขายิงเรา ก็นัดนัดหนึ่งก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยห้องนี้ด้วย ก็ระเบิดเป็นเหตุให้หลวงพร้อมท่าน พลีชีพ พร้อมกับ เรือตรีทองปอนชำนาญแพทย์แล้วก็ยังมีอีกหลายๆนัด ที่พุ่งเข้ามาทางท้ายเรือบ้างนะครับพุ่งเข้ามา ในส่วนสำคัญสำคัญต่างๆของเรือบ้างก็ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นทั้งลำ จะมีกระสุน นัดหนึ่งนะครับที่ฝรั่งเศสเขายิงเข้ามาแต่มันไม่ระเบิดนะครับแต่ไอ้การที่มันไม่ระเบิดเนี่ยมันทำให้ปลอกของกระสุนเนี่ยกระเด็นไป โดนแขน แขนข้างหนึ่งของ พลทหาร ท่านหนึ่งนะครับเราเราอาจจะเคยเห็นท่านอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะ ที่แบกลูกปืนไว้ข้างหนึ่งอ่ะในในการทำหน้าที่ของคุณตาเนี่ยวิ่งพล่านไปทั่วเรือเพื่อที่จะดับไฟ เวลานั้นคือหน้าที่ดับไฟเรือให้ได้ เพื่อที่ให้เรือลำนี้คงอยู่และยังรบต่อไปได้ ข้างหลังเรือก็จะมีธงอยู่ธงหนึ่งเขาเรียกธงฉานนะธงฉานนี่จะบรรจุเส้นผมพระมหากษัตริย์เอาไว้ครับบางคนเขาก็เรียกธงชัยเฉลิมพลไฟมันก็ลามลามไปถ้าเรือเขาจะมีคำอยู่คำหนึ่งครับถึงเรือจะจมใต้น้ำธงไม่ต่ำลงมา ตาก็ถอดเสื้อยืดนะครับจุ่มน้ำทะเลที่มันท่วมมาข้างบนเรือแล้ว พันโคนเสาธงไว้นะไม่ให้ ไม่ให้ธงเสาธงติดไฟไม่ให้ธงไหม้ไฟ จนกระทั่ง เรือหลวงช้างเข้ามา ขันชะนอกาบขวาแล้วก็ช่วยขึ้นไปตอนนั้นตาไม่เห็นแล้ว คุณตาเองก็ไม่ได้กลัวว่าตอนนั้นคือสิ่งที่สำคัญอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือหน้าที่หน้าที่ของตัวเองที่ต้อง ปกปักรักษาแผ่นดินเอาไว้นะครับ สู้รบสู้กับเขาไม่ไม่มีคำว่ากลัวตาย ดังคำว่าสู้สุดลมหายใจขาดดิ้นจริงๆนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยฝรั่งเศสห้าลำก็ถอยทัพกันไปเขาเปิดบูดดังปุ๊บให้เรือของเขากลับเข้ากระบวนเรือลำมอสปิเก้เนี่ยไฟลุกท่วมลำเลยเหมือนกันนะครับก็บอบช้ำไม่น้อยแหละเขาถึงได้ต้องกลับไปอย่างนั้น ความโหดร้ายของสงครามเนี่ยนะครับก็คือ มันมีแต่ความสูญเสียทั้ง ชีวิตนะครับทุพพลภาพ นะครับบางคนเคยมีแขนก็ไม่มีแล้วนะครับบางคน เคยมีชีวิตกับครอบครัวก็ไม่ได้กลับไปนะครับ ความเศร้านี่มันไม่ได้อยู่แค่บนเรือ มัน ไปถึงครอบครัวของแต่ละคนเลยเสียเพื่อนรักเสียเพื่อนซี้ไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาวันนั้นเนี่ยคือ วีรกรรมที่สุดยอดของ ทหารเรือทุกท่านนะครับแล้วก็ประเทศเราก็มี มาจนวันนี้ฝรั่งเศสไม่กล้ามาลุกลามอีกเลยอันนี้มันก็เป็นผลจากการเสียสละของพวกท่านเหล่านี้นะครับ ตระกูลของเราเนี่ยครับ มีคุณตาเป็นต้นแบบทั้งในเรื่องของ ความรักชาติ ความมีระเบียบวินัยการปลูกฝังลูกหลานต้องขอขอบคุณคุณตา และก็ นักรบทุกท่านที่ร่วมรบกันมาในหนนี้นะครับ ทำให้ ทำให้เรามี แผ่นดิน อาศัย ทำมาหากินเติบโต อยู่จนทุกวันนี้
จะจมในน้ำคงไม่ต่ำลงมา เกิดมาเป็นไทยใจร่วมกันและดี รักมันดีเหมือนน้องช่วยกันป้องปัตภี สยามเป็นชาติของเราอย่าให้เขามาย่ำมายี ถึงตายตายดีตายในหน้าที่ของเรา พวกเราทุกลำจะเช่นดอกประดู่วันไหนวันมีบานคลี่พร้อมอยู่ วันไหนร่วงโรยดอกโรยตก ทหารเรือเราจงดูตายเป็นหมู่เพื่อชาติไทย